ジャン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 ボゲ地球の平和を守るため遠い星から贈り物ジャンボゲス。
คำนวณวงโคจรของจรวดมิสไซล์สิ
ค่ะ
อ๋อขอบใจนะ
หัวหน้าคะแย่แล้วล่ะค่ะ
จุดพื้นดิน ที่จุดศูนย์
ฮะถ้างั้นที่นี่ฐานทัพเราสิครับ
หัวหน้า
จรวดมิสไซล์แบบใหม่พร้อม
โอเค
หัวหน้า
โง่จริงๆ ก็บอกแล้วให้หนีไปไง
อีกห้าวินาทีครับผม ห้า สี่
ขอให้สำเร็จเถอะ
สาม สองหนึ่ง
นี่
นายพลผู้ยิ่งใหญ่แห่งโกสนายพลเอกเบเกอร์โกเน่ ข้าซาตานโกเน่จะขอปฏิญาณตนจะกำจัดนาโอกิทาชิบานาและฐานทัพหน่วยพิทักษ์โลกให้จงได้
วันนี้เสนอตอนแผนครั้งสุดท้ายของซาตานโกเน่
สาม สอง หนึ่ง
โอ้โห
ยาเรียบร้อย
ตายแบบใหม่ของหน่วยพิทักษ์โลกเนี่ยเยี่ยมมากเลยครับ
ยังไม่จบหรอก ยังมีซาตานโกเน่อีกคน
ได้โปรดให้โอกาสข้าอีกครั้งนายคนเอเมเกอร์โกเน่
การประหารของเจ้าเราเตรียมเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวตายนะ
ยังไงก็ต้องตายขอให้ข้าได้ไปสู้กับพวกพิทักษ์โลกด้วยเถิดเอาชีวิตประกันก็ได้
ตกลงสตาโกเน่เรามีระเบิดแบบใหม่ ซึ่งจะส่งไนโตรโกสอิเล็กโทรผ่านเข้าไปในร่างของเจ้า และเมื่อเจ้าแพ้เมื่อไหร่ระเบิดก็จะทำงานเมื่อนั้นชีวิตของเจ้าจะจบลงเข้าใจไหม
ตายกับตาย
หัวหน้า
น่าแปลกนะ เวลาเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดนาทียี่สิบวินาทีค่ะ
อ๋อครับ ครับได้ครับ หัวหน้าครับ เรดาร์ทุกเครื่องและ radar center ก็เจ็ดนาทียี่สิบวินาทีครับผม
ท่าทาง มันจะเอาจริงนะ
ฝืดเหลือเกินหยอดน้ำมันเลย
คุณไม่
ครับ
ไปดื่มกาแฟซะไป
ดื่มได้แล้วครับ
เออเดี๋ยวฉันทำให้เองนะ
คุณครับขอบคุณมากครับ
แก้ง่วง
ไปด้วยก็ได้นะยาสุดา
ดื่มกาแฟซะ
ไปด้วยเซซุโกะ
เหตุการณ์ปกติครับ
ทำได้ดีมากนะ
ครับสวัสดีฮะ
จะดื่มกาแฟเหรอคะ
ครับขอบคุณมากครับ
หน่วยพิทักษ์โลกทุกคนทำงานจนดึกดื่นทางร้านเนี่ยต้องเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
ครับดีครับ
นาโอกิยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
อืม คุมิข้างในเป็นไงบ้าง
เป็นการปกตินะ
คือว่า เออรู้สึก
มีอะไรเหรอครับ
รู้สึกว่าสังหรณ์ใจยังไงไม่ทราบสิคะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะอ่ะอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะช่วยด้วย ช่วยด้วย เกลียดหนูไปพ้นไปพ้น ไป อ่า
พี่ครับขอกาแฟถ้วยหนึ่ง
เราไปเปลี่ยนเวรกับหัวหน้าดีกว่านะ
อืม โอ้อุ๊ย
มีอะไรเหรอฮะ
อะไรก็ไม่รู้มันวิ่งผ่านไป
เออ
หรือว่าคิดไปเองนะ
เดี๋ยว ครับ เอาหัวหน้าครับ เอ๊ะ แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวเหรอ
นี่แหละครับ
อืม
ยาสุดะ เราไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
มันอ่อนมากจนเราไม่รู้สึก น่าสงสัย
นี่คือจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวนะเมื่อสองนาทีที่ผ่านมาแล้วก็ตรงนี้ก่อนหน้านี้ สี่สิบวินาที
พิทักษ์โลก
ใช่ จุดศูนย์กลางเริ่มมุ่งมาที่นี่แหละเปิดสัญญาณฉุกเฉินได้แล้ว
ครับ
หัวหน้า หัวหน้า เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ยามที่อยู่ตรงนี้หายไปไหน
ยามเหรอ
หัวหน้าค่ะ
อ๋อเฮ้ย
ต้องเกิดอะไรขึ้นที่นี่แน่
หัวหน้าค่ะ
เฮ้ยเราอยู่ในนี้นะ ระวังนะ
ฮะ
มาเร็ว
ฮะ
รีบไปดูเร็วสิ
พี่ครับ
คุณชิเกโกะคุณชิเกโกะ
หนูค่ะหนูค่ะ
หนูเหรอ
มันจะเข้ามาทำร้ายด้วยค่ะ
ว่าไงนะทำร้ายพี่เหรอ
สี่ห้าตัวนะ
เซซุโกะ
ค่ะ
อ๋อ หัวหน้า พวกโกสเหรอ
เซซุโกะตามหาพวกหนูที่เหลือให้ได้
ค่ะ
ภายในฐานทัพได้กำจัดไปหมดแล้ว แต่ว่าพวกหนูที่หายตัวไปนั้น หาไม่พบเลยสักตัวเดียว พวกหนูหายไปที่ไหนเนี่ย
ขอบใจนะ พี่ต้องรีบปลุกคัตสึยะไปโรงเรียนละ
รีบไปเข้าตื่นเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปสาย
จ้า ระวังตัวด้วยนะ
ครับ
หัวหน้าฮะศูนย์กลางสั่นสะเทือนเครื่องตรงฐานทัพของเราอีกแล้วครับคิดว่าภายในสามสิบนาทีเนี่ยถึงฐานทัพของเราแน่นอนครับ
ความลึกเท่าไหร่
หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรครับผม
หัวหน้าครับ บางทีพวกโกสอาจจะมาโจมตีเราอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับโดยมาทางใต้ดินนะครับ
อืม เซซุโกะ
ค่ะ
สังเกตการอยู่ที่นี่เนี่ย
ค่ะ
พวกเราไปได้
ครับ
เรียกฮันเตอร์คิวเรียกฮันเตอร์คิวจากหน่วยพิทักษ์โลก
มุราคามิพูด
จุดศูนย์กลางสั่นสะเทือนยังมุ่งตรงมายังฐานทัพเหมือนเดิมเลยค่ะ
สถานการณ์เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ ฮันเตอร์คิวฮันเตอร์คิวตอบด้วยฮันเตอร์คิวตอบด้วยฮันเตอร์คิว ฮันเตอร์คิว
ตอบด้วย ตอบด้วย เซซุโกะ เซซุโกะ มีอะไรเกิดขึ้นที่ฐานทัพ
หัวหน้าฮะกลับฐานทัพดีกว่าครับ
ดีเหมือนกันไป
ฮันเตอร์คิวฮันเตอร์คิว เฮ้ย เฮ้ย ฮะอ๋อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ
โถ่เอ้ยเร็วสิบังคับไม่ได้เลยเอ่อแย่แล้วเอ่อ ทำไงดีอ่ะเอ่อ บังคับไม่ได้เลยเอ่อ เอ่อ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย พี่เออเออเออ เออเร็วสิเออเออพี่เออ เออ เออ เออพี่ เฮ้ยเออ เออ แย่แล้ว เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ เฮ้ย เออ เออ ไปพ้นนะ เออ ไปพ้นเออ
อ๋อ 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เซซุโกะ
เฮ้ย
ฮะเฮ้ย
หัวหน้า
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคดี เฮ้ยแผ่นดินไหวเนี่ย
ฮะ
อันตรายแล้ว
หัวหน้าเฮ้ยหัวหน้า
แย่แล้วไป เฮ้ยระวัง
อ๋อ
หัวหน้าหัวหน้า
เฮ้ย
อ๋ออ๋อหัวหน้า
ยาสุดะเปิดสวิตช์ฉุกเฉินแล้ว
ครับ ได้อ๋อ
เร็ว
อ๋อ
ศูนย์กลางอยู่ทางตะวันออกนะอุกิลึกแปดสิบเมตร
ก้อนหินใหญ่ ห้าสิบกิโลเมตรมีหินที่นั่น
แสดงว่าไปชนกันหินใหญ่ใช่แบบเนี้ย
ก้อนหินใหญ่จะสามารถป้องกันรถถังใต้ดินได้นะ ฮะ
โอ้
แย่มัดเลยมาเล่นงานเราอีกแล้วอ่ะโอ้ย
ยจะพังแล้วหัวหน้า มันจะพังลงมาแล้วครับอ๋อ
บ้านที่ฐานทัพเราสร้างอยู่สุดทางด้านตะวันออกของหินนี่ด้วยนะ
โอ้
แย่แล้ว ตรวจสอบความเสียหาย
ค่ะ
นาโอกิเจ้าต้องทรมาน นาโอกิ เจ้าต้องทรมา
โอ้
น นาโอกิเจ้าต้องทรมาน
โอ้
แผ่นดินไหวใช่ไหม
ครับ ไว้พอที่คนจะรู้สึกได้ครับ หัวหน้าครับ ศูนย์กลางอยู่ที่ตะวันออกห้าสิบกิโลเมตรครับ แต่อยู่เหนือกว่าแปดสิบเมตรครับผม
มันพยายามจะผ่านก้อนหินใหญ่
หรือว่าเป็นรถถังใต้ดิน
พวกมันคงรู้ว่าทำลายก้อนหินใหญ่ไม่ได้ก็เลยคิดจะขึ้นข้างบน ถ้าอย่างนั้นคงไม่คอยดูเหตุการณ์ที่นี่นะอีกสองคนใช้ฮันเตอร์คิวโจมตีเลย
ค่ะ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไป เฮ้ย เฮ้ยไป ไป ไป เโอ้ โอ้ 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 เฮ้ยโอ้ โอ้ อะ ยาเฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เฮ้ย โอ้ย โอ้ ถูก ไม่ติดเลย เฮ้ย โถ่ อะไรกันเนี่ย โห ไอ้พวกหนูบ้าเอ้ย รถพังหมดเลย แย่ที่สุดเลย เฮ้ย
หัวหน้าครับ เรารู้แผนการเข้ามาแล้วครับ พวกมันพยายามมุ่งหน้าไปที่ฐานทัพของเรานี่เองครับ
มันคิดจะข้ามก้อนหินใหญ่มา ฮะ ดีละ เออ ฮัตเตอร์คิว ฮัตเตอร์คิว ฮัตเตอร์คิวตอบด้วยฮัตเตอร์คิว
ที่นี่ฮันเตอร์คิวค่ะ
จุดหมายโจมตีที่จุดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดนะ พวกมันกำลังมุ่งหน้าไปที่ฐานทัพด้วยความเร็วสี่ร้อยกิโลเมตรจัดการโจมตีได้เลย
ค่ะ
หัวหน้าครับ
แย่แล้ว รถถังใต้ดินกำลังมุ่งหน้าไปยังฐานทัพ
ยาสุดะ
บุกเลยบุกเลย ยิงได้ เฮ้ยไม่ใช่รถถังใต้ดินนี่
นั่นสตันโกเน่
ซาตานโกเน่
ซาตานโกเน่
อ่า
นาโอกินาโอกิ
มีอะไรเหรอ
ซาตังโกเน่ซาตังโกเน่กำลังโจมตีฐานทัพ
ว่าไงนะ ดีแล้ว ต้องใช้ยอดมนุษย์จัมโบ้เอซะแล้ว
นี่นะ ทำลายให้หมดเลย เฮ้ย นี่ เฮ้ย พังมันให้หมดทั้งเมือง นี่ นี่นะขวางดีนัก นี่นะอ่า ได้อ่า อ่า ทางสะดวกแล้ว ทำลายให้หมดเลย ใครใครยิง
โอ้ถ้าขืนเป็นแบบนี้นะฐานทัพของเราต้องถูกทำลายลงอย่างแน่นอนเลย
เฮ้ยแค่สะเก็ด สบาย <laughs> นี่นะ เอามาเลยไอ้พวกพิทักษ์โลกหน้าโง่นี่นะ <laughs> ใช้ไม้เท้าฤาษีฟาดเลย <laughs> มงดินไปเลย มานี่นะอีกลำ
หัวหน้าฮะ
อย่ากลัวนะ อืมเฮ้ย ยิงละยิงละ เอาสิ เหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟละ
นี่ พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
นี่จุดโอ้ยตกใจมาเร็วเลย
ซาตานโกเน่
ใช่แล้วขอบใจที่จำชื่อได้ ยอดมนุษย์จัมโบเอ ในที่สุดวันตายของเจ้าก็มาถึงจนได้ จำไว้วันนี้วันที่เท่าไหร่ <laughs> เข้ามาเลย
เฮ้ย
อืมเฮ้ยนะนะแข็งแรงนะโอ้ยเล่นตบหัวเลยล่ะ อืมไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวเถอะเจอกับไม้เท้าฤาษีหน่อยไปไร โอ้โอ้ย เล่นมาตรงเลยเหรอโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยไม่ได้ฝึกมาซะด้วยมวยไทย โอ้โอ้นะโอ้ยโอ้ยเตะก้านคอเลย นี่ครับชุบโอ้ยตีลังกาเฮ้ย นี่อย่าหลบสินี่นะโดนโดนก็บังละเออเฮ้ยอย่าอยู่เลย อืม เฮ้ยโอ้โอ้ย เฮ้ย มาเออจะไหวพลาดโอ้ยตะคุบกบโอ้ยเดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อนเฮ้ย มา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 รักกันมามานี่มามานี่มานี่โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บหลังโอ้ยเดี๋ยวนะตั้งหลักก่อนโอ้ยไม้ค้ำไว้ค้ำไว้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยพลาดจนได้ นี่นะยิงซะเลย เป็นไง พลังรากไม้พันปีกลายเป็นโซ่ ดึงแกสู่นรก คราวนี้เสร็จแน่ นี่ ไม่มีทางหลุดไปได้หรอก มาไปนรกซะดีๆ
ดึงสู้เขาย่อมหรือจัมโบเอ ภายในตัวซาตานโกเน่มีระเบิดไมโตรโกสฝังอยู่
ดาวจัมโบ้ อะไรนะโอ้ยฉันหนักโซ่ขาดแล้วโอ้โอ้ยชะงักแขนขาดโอ้ยตุบโอ้ย โอ้ยเจ็บเหลือเกินทรมาน
ซาตานโกเน่คิดจะฆ่ายอดมนุษย์จัมโบเอก่อนที่จะระเบิด
โอ้ยท่านจังกลจ๋า รีบกดสวิตช์ระเบิดเร็วๆใครอยากตายพร้อมยอดมนุษย์จัมโบเอ มันทรมานเหลือเกินข้ากอดมันอยู่แล้วท่านจังกลกดเร็ว
ถึงแม้ว่าซาตานโกเน่จะตายไปแล้ว แต่คำว่าท่านจังกลที่ซาตานโกเน่พูดออกมาคือใครกัน ระวังตัวให้ดีนะนาโอกิ จังกลผู้บัญชาการสูงสุด ที่มีใจเหี้ยมโหดฆ่าซาตานโกเน่ได้นั้นกำลังจะมาเยือนเจ้าแล้ว
エースとナインの対決の時が近づく。自由自在に悪を操る新たな侵略者デモンゴーネの登場。凍りつくジャンボーグナイン、倒れるエース。苦難の試練が直樹を待つ。次回もみんなで見よう。